โอเคครับผมสวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่า ชาวกระทาชาวบีบีชาวแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับก็คือตอนนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยอยู่เขาใหญ่นะครับมาหาเพื่อนพี่นะครับคือจริงๆเนี่ยผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปก็เลยมาถ่ายคลิปวันนี้ก็คือวันที่7นะครับเป็นงานวันแรกของ Big Mountain ก็คือจริงๆอยากมาเที่ยวกันนะครับแล้วก็อยากจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเพราะว่าเอาจริงคลิปแบบนี้ก็ไม่ได้ออกไปให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแบบกันนานมากๆแล้วนะครับวันนี้ก็เลยได้ถ่ายคลิปจริงๆเดี๋ยวจะอยู่วันที่ 7 8 9 และเดี๋ยวผมเนี่ยจะแกล้งมาลีด้วยครับคือจริงๆอะมาลีกลับไปตอน9โมงนะครับทุกคนแล้วผมเนี่ยก็กำลังจะโยกบ้านกันคืออันนี้บ้านหลังแรกที่ผมมาอยู่ก็คือหลังนี้จริงๆผมมากับมีผมมีครอบครัวผมนั่นแหละขาดแค่ดิวคนเดียวนะครับทุกคนมาหมดก็คือซีนหลังทุกคนอ่ะคือมาหมดเลยที่บ้านนะครับขาดแค่ดิวเพราะว่าดิวกลับขอนแก่นนะครับดิวไม่ได้มาเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในว่าบ้านเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะโยกไปหาเพื่อนผมอีกบ้านหนึ่งกันว่ามันเนี่ยเตรียมอะไรไว้ผมบ้างเวลาไปพัทยาผมหาทุกอย่าง กุ้งหอยปูปลามานี่มันพกแต่มาม่ามาให้ผมกินนะดูครับดูเอานะอันนี้ไม่อยากขายนะ What the fuck โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมเข้ามาบ้านดูครับมานี่มานี่ดูน้องผม ดูน้องผมนั่งกับใครอยู่ ดู
อะไร เป็นไร
นั่งทำอะไร
นั่งเฝ้าสาวเป็นไร ทำไม
นั่งทำอะไร
นั่งเฝ้าสาวกินข้าว
บอลเขาดิบอลเขาด้วยดิเย็ดแอนแรปเปอร์นะดูเย็ด แรปเปอร์จัดเลยนี่คืออะไรเนี่ยดูสร้อยดิดูสร้อยดิทุกคนดูสร้อยดิโอ้โห
เขาเสียอีกแล้ว
ก็ป้อนข้าวเขาหน่อยมึงนั่งเฝ้าไว้อย่างเดียวเขาไม่นี่หรอกเดี๋ยวดู หลังไปเที่ยวอ่ะเลิกเมาได้ไหมเลิกดูดได้ไหมเนื้อกูขอน่ะดูแต่กัญชาเว้ย
ได้ ได้ดูด
อยากให้ได้กินนะอยากให้ได้กิน
ไม่ อ่ะป้อนอ่ะป้อนสักคำนะไปเรื่อย
มาได้
อ่ะ
นะ เอ้ยเพิ่งเอ้ยอย่ามากินแข็งดิ เอาดีนะ เห็นปะ อร่อยใช่ไหม
ใส่เป็นเก็บทรงเลย
ไม่ได้
ไอ้หลังทุกวันเนี้ยมึงเอาจริงอะคนดูกัญชาเขาแบบควรอ้วนนึกออกไหมทำไมมึงดูกัญชาแล้วมึงถึงผอม
เข้าเส้น เขาเรียกเข้าเส้น
ไม่จริงๆมันควรจะแบบหิวของหวานหรือว่าอะไรไหม
หิว
เออแล้วทำไมมึงถึงผอม
ก็เข้าเส้น เขาเรียกว่าเข้าเส้น
มันคือยังไง
มันคือเข้าเส้น
มันคือยังไงอธิบายกูหน่อย
เข้าเส้นอ่ะ
แล้วมันคือยังไงล่ะ
ก็ แบบว่าเข้าเส้น
นั่งเฝ้าก่อนนั่งเฝ้าก่อนเออถามด้วยเขาถามเขาว่าอิ่มหรือยังเราคุยดิไม่ใช่แบบมึงมานั่งเฝ้าเขาแบบเฉยๆเว้ย
ผมคุยกันอยู่ตอนแรกอ่ะพี่อ่ะ
คุยว่ายังไงอะคุยว่ายังไง
แต่พี่มาไง
กูอยากรู้ไง
มูดมันเลยเปลี่ยน
คนดูเขาอยากรู้ด้วยว่าคุยกันยังไง
เอ้ย สองคนได้ไหม
อ๋อโอเคโอเค
ความลับเหรอ
แล้วนี่อันนี้เขาชอบไหมเนี่ยสร้อยอันเนี้ย
เขาชอบอยู่ในใจ
เท่เสมออะ
ค่อยเนี้ย เห็นปะล่ะ
ขอมาทำด้วย
เฮ้ย
ขอมาทำด้วย มานี่มานี่มานี่ อันนี้เพื่อนพี่อยู่ห้องนี้กี่โมงเนี่ย9 โมงเหรอ
ใช่โอ้
ห้องเนี้ย
โหห้องเฮียนไม่เอาแล้ว
คือเอางี้
โคตรเฮียนห้องเนี้ย
คือเมื่อคืนเนี่ยผมเนี่ยอยู่ห้องเนี้ยกันอ่ะ
โอ้
คือผมมาขึ้นไปนอน6 โมงถูกไหมครับแล้วเพื่อนผมก็อยู่กับไอ้หลังเนี่ยแหละยัน 9 โมง
แม่งแทบอ้วกอ่ะกินเหล้ากินอะไรอ่ะ
10 โมง กินโอ้โหเอาหมดเอาทุกอย่างเอาทุกขนาดคือแล้วแม่ง
แล้วผมไม่กินเหล้าแม่งก็ให้กูกินอยู่นั่นแหละกูกินจนกูอ้วกจนกูอ้วกแม่งก็ให้กูกินอยู่นั่นแหละกูงงเว้ยให้กูกินอะไรขนาดนั้น
ไอ้ไว้ ทำไมดูกันตา
เฮีย
แม่งมึงพูดเยอะจังอะ
มันให้กูกินเหล้าเยอะพี่
หลังมึง กลับมาเป็นคนปกติหน่อย
เออ
ไม่รู้ยูเคว่ะดูไม่รู้ยูเค
เฮ้ย
เย้
แรปเปอร์อเมริกา ธรรมดา
อันนี้มางานอะไรเนี่ย
บิ๊กโอเทนครับ
เย้ทำไมมึงแต่งตัวเท่กันเฮ้ยเปียเหมือนแรปเปอร์จริงนะ
ถามดิหมวกอะไร
อันนี้บอกอะไรบอกอะไร
บอกอะไรบอกอะไร
หมวกเอ็นเดียครับ อ้าวงง
งงอธิบายก่อน
ลองไป search ดูครับเราถามเสื้อปะ
อันนี้นะ
เสื้ออะไร
คาร์นิวัล
เย้ ไม่เก่งอ่ะ
กางเกงนี้เพนเอา custom
เฮ้ยแต่ว่าสองคนนี้มันแต่งตัวแบบไอ้นี่สไตล์วัยรุ่นอะไรเนี่ย
อันนี้คือแท็บครับแท็บดึกแท็บดึกแท็บ
เมกาบางนา
แล้วปีนี้มีสาวไหมนี่
ไม่มีก็ไปกับเพื่อน
ไม่แต่ประเด็นคือเมื่อคืนไม่นอนบ้านนะไปนอนไหน
ขอไม่บอก
นอนไหนก็ได้นอนไหนก็ได้
ไปนอนไหน ไปนอนไหน
ก็ปัด Tinder อุ้ย
เย้
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเดี๋ยวทรงมันไม่ได้
โอเคโอเคให้หลังใส่เดี๋ยวให้หลังใส่ดู
โอ้ ดูเดี๋ยววะดูหาแกล้ง
ทำเสียหมดเลยทำเสียหมดเลย
เออมันแกทำเสียนะ
ไม่มึงอ่ะ
อ่ะกูผิดเหรอสรุปเป็นกูเอางง
แว่นอะไร
มันยืม
โอเคนะครับทุกคนอันนี้คือบ้านหลังแรกที่ผมมากันนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูบ้านอีกหลังนึงนะครับมาลีก็น่าจะไปแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่บ้านอีกหลังนึงนะครับว่าเพื่อนผมเนี่ยจะมีอะไรให้ผมกินบ้างนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนคือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยอยู่อีกบ้านหลังนึงนะครับก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 7 เป็นวันงาน Big Mountain ก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยจะพามันไป Big Mountain นะครับทุกคนแต่ว่ามันไม่ยอมไปเพราะว่าผมเนี่ยโพสต์เฟซว่าใครเจอช่วยกระทืบมันหน่อยแล้วผมจะถ่ายคลิปจริงๆด้วยนะและตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันนั่งอยู่คนเดียวนะเมื่อกี้ผมลงไปแล้วผมก็แกล้งขึ้นมาเดี๋ยวไปมาเข้าห้องน้ำก่อนผมก็เลยมาถ่ายคลิปแล้วผมจะเล้ามันจนไปคือตอนเนี้ยเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่ สามทุ่ม 40 ซึ่งทุกคนในเนี้ยน้องๆทุกคน 40-50 คนไปอยู่ในงาน Big Mountain หมดแล้วเหลือแค่ผมกับตาผมไม่ได้ไปนะมันก็ไม่ให้ผมไปเพราะว่าอะไรมันบอกว่ามันนั่งคนเดียวงอนแบบถ้าผมไปเนี่ยมันงอนเลย ไป Big Mountain
ไม่ไป
ทำไมไม่ไปกูมาเนี่ยกูซื้อบัตรทุกอย่างคือแล้วทำไมมึงไม่ให้กูไปมึงก็ไปกับกูดิน้องๆทุกคนอยู่งานหมด
โอ้โห ทุกคนครับไป3 ทุ่ม
ไม่มันเลิกตี 3ตี 4ตี 2ตี 2ตี 3แม่เลิกไปทันมึงกลัวอะไรเมียมึงก็ไป ทุกคนไปหมด
เฮ้ยไม่มีน้องคนนี้แล้ว
ไม่ใช่อันน้องเพื่อนมึงจะเอาจะน้องเพื่อนเลยเหรอฮะเพื่อนคือไปหมดทุกคนอ่ะทุกคนมันไม่ไปอ่ะแล้วทำไมถึงไม่ไปเนี่ยมึงปากเก่ง
กันเป็นห่วงน้องเป็นห่วงน้อง
มึงปากเก่งทำไมมึงปากเก่งแล้วมึงไม่กล้าไปอันเนี้ยดูเลยเนี่ยทำไมไม่ไป
ไม่ใช่คือผมมาอยากไปแต่ว่าเพื่อนผมมาช้าเลยไม่
ไม่กูไปทันนะน้องๆไปกันหมดไปยังทัน เอาไปไหมเนี่ยกูถือกล้องมาด้วยไปไหมไปดิ
ไม่เอา
ทำไม
ไปโดนแน่นอนเพราะว่ามีคนทักเฟซมาหาผมว่ามึงอยู่ตรงไหนของงานแล้ว
ไหน มีปะ
มี ไหนวะเนี่ยผมอยู่บิ๊กเมาเทนมีใครจะฝากอะไรให้น้องตามไหมเนี่ยดูดิ
แล้วมึงกลัวเขาคงไม่เขาไม่ทำอะไรมึงหรอกเว้ย
มี
ไม่ทำ
โดน
ไม่มี
แล้วมึงไปพูดตอนนั้นคนดูเป็นหมื่นอ่ะแล้วมันบอกว่าอะไรใครเจอไอ้ตาฝากตบหรือว่าต่อยแล้วก็วิ่งหนีหน่อยก็ได้
งั้นพรุ่งนี้ไปกับกูได้ไหมอ่ะ
พรุ่งนี้ไปถ้าพรุ่งนี้ไปเพราะว่าคอเทลมาพรุ่งนี้
ไปนะ อ๋อยอมแลกเลยเนี่ยถ้ายอมโดนไหม
ใช่ ไม่กูก็ใส่ไม่ชิดไง แต่ถ้าจะถือถ่ายกล้องอย่างนี้
ไม่ได้กูจะถือกูสัญญากับมึงแล้วว่ากูจะพากล้องไปด้วย
โดนอย่างนั้นโดน
ไม่โดนหรอกเดี๋ยวเอางี้มีบอดี้การ์ดเดี๋ยวมีบอดี้การ์ดให้
เพราะว่า คือจะบอกอย่างนี้ทุกคนฟังผมดีๆนะปีที่แล้ว
เอ้ยมึงอย่าสั่นดิ มือมึงสั่นอ่ะมือมึงสั่น
รอบที่แล้ว
อ่ะ
ผมไป โอ้โหพี่มาลีถ่ายคลิปหน่อยพี่พี่อย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยเหรอ
ต้องบอกก่อนว่าไม่เสียหน้าแน่นอนดูรอบนี้ รอบนี้
รอบนี้มีแต่กุ้ง
ไม่ใช่มีเยอะแต่ยังไม่ทำ
มีแต่กุ้งเนี่ย
ก็มีคนย่างให้กุ้งหอยด้วยนี่ไง
อันนี้หอยอะไรนะดูดิดูให้ผมกินหอยเก่าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช
ไม่อันนี้หอยอะไร
่ มันเป็นหอยหวาน อันเนี้ยมีคนย่างก็คือมันย่างไหมคนดูเห็นไหมเนี่ยมันย่างไหมแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนย่าง
ดูดิ โอ้โหย่างให้เพื่อนกินดูดิดูดิ
เอาเยอะซื้อมาเยอะ
ดูดิอะไรเนี่ย
อันนี้เหลือลังเดียว
อ๋อไม่เดี๋ยวฝากน้องซื้อก็ได้โฮกาเด้นอันนี้โปรโมทเขาหน่อยไม่ได้ของดีนะนี่ของดีนะนี่
แต่ที่จริงอะผมชอบกินนะเบียร์รสเนี้ยหาซื้อยากต้องหาตามร้านอะไรไม่รู้แต่ไม่รู้ว่ามีจะเข้าไหม แต่ละไม่คิดตังค์นะครับไม่คิดสักบาทเลยแต่ส่งฟรีทั่วประเทศได้นะมาหาผมได้โอ้โห มึงบ้างซัมเบ้
กินเสร็จแล้วมา
โยนเนี่ย
โย
นี่กินอย่างนี้คนดูเวลามาบ้านพักนี่เวลาเรากินอย่างนี้แต่ไม่ได้บอกพิกัดบ้านนะบ้านหลังไหน
อุ้ยอร่อยว่ะอร่อยอร่อย
เพื่อเขามาดูคลิปเนาะเพื่อ
กูไม่ได้เป็นคนเช่านะชื่อเฟซชื่อคนเช่าชื่อนุกนะเดี๋ยวตามไปดู
นี่ทำอย่างนี้ครับ โยน
วิธีกินเอ้ย
เยอะมาก พามา
เดี๋ยวก็ไม่ได้เดี๋ยวกูป้อนหัวกุ้งเดี๋ยวกูป้อนหัวกุ้งมา
เดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้
เดี๋ยวป้อนหัวกุ้งเนี่ยหัวกุ้ง
ถ่ายคลิปให้เด็กดูด้วย
ได้
อุ้ยมันต้องแกะก่อน
ไม่มันกินได้เลย
ไม่เอากิน
กิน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  มันกินได้นี่
มันต้องกินอย่างนี้ มันต้องแกะก่อนมึงชอบกินหัวกุ้งเหรอ แต่ผมชอบกินตัว
หมดแล้วเหรอมีแค่เนี้ยนะ
มีอีกครับ
ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
นี่
ไหน ไหนมีอะไรมั่งเหรอ
สั่งปลากระหอยมาแล้วก็กุ้งอยู่ตรงนั้นอีกเยอะ
ไหน อันนี้หอยอันนี้ มีแค่นี้เหรอคน40คนมีแค่นี้เหรอ
เอ้ยมันมีมาอีก
เนี่ยอันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลานิล
เพื่อนมาหาทันทีให้เพื่อนกินปลานิลมันต้องเป็นปลากระพงดิ
ไม่ ปลากระพงหาไม่ได้ตลาดไทยมันมีแค่นั้น
มันมี
ถ้าอยู่โคราชมึงเม้นที่มันมีไหมนะปลากระพงอ่ะ
เว้ยเพื่อนกินปลากระพง
ไม่มันไม่ได้มีแค่นั้นอีกกุ้งอีก
อ่ะอะไรอีก
มันมีในช่องฟิตอีกอันนี้
อ๋อโอ้โหเยอะเยอะ
ว้าว ดู
อันนี้กุ้งโลกี่บาทเนี่ยกุ้งตัวเล็ก
โลละ380แล้วนี่อีก
ไหน
ในตู้เย็นอีก
ไหน เป็นไรเฮ้ยเอา มันมึงกินมาด้วยมึงบอกให้แซวไข่จัดอ่ะอันเนี้ย
ไม่ไอขนมันดิ้นกันตรงนี้แล้วมันเจ็บ
คืออะไร
ขนมันเป็นพันกัน นี่
อ่ะไหน
อุ๊ย
มันมีอะไรบ้างก็พี่โออิชิมีอะไรบ้าง
อันนี้ของผู้หญิงเขา
อ๋อมีอะไรบ้าง
อันนี้ไก่เอาไว้ทำต้มยำให้เพื่อนกินตอนเช้าเดี๋ยว
ไหนอยากกิน
ถ่ายคลิปให้ดู
อยากกิน
เดี๋ยวถ้าค่อยถ่ายตอนเช้าเป็นอาหารเช้าให้เพื่อนเดี๋ยวตื่นมาปุ๊บเนี่ย
อ่า แต่เพื่อนเนี่ยเพื่อนมาที่ไรมันมีอย่างนี้ทุกทีเลยเพื่อนไม่ชอบเลยอ่ะเนี่ย
อะไรอ่ะ ไม่อันนี้
เพื่อนไม่ชอบกินอ่ะ
ไม่ใช่เอาอันนี้ไม่ให้เพื่อน
อ่า อ่า
คืออันเนี้ยให้น้องๆเวลาพวกไอ้เจไอ้ฮะไอ้บูไอ้หลุยมันตื่นมามันขี้เกียจไง
อ่า อ่าอ๋อ อ่า เราต้องกินแต่กุ้งเนาะกินกุ้งหอยปูปลา
ใช่เรากินแต่ของแบบนั้นใช่เราต้องกินก่อน
แล้วนี่ใครทำเนี่ยอันนี้คืออะไร
อันนี้ไม่รู้ใครทำน่าจะเป็นน้องคนนี้ทำ
อ๋อ
ตัวเองมานี่ดิ
อย่ามึงแฟนน้องแฟนน้อง
เฮ้ยมันน้องไม่อยู่โลเขาไม่รู้
เออมึงก็จะไปยุ่งกับเขา
เราก็อยู่ด้วยกันกับน้องเขาช่วยกันทำเนาะ ช่วยกันทำอาหาร
อ๋อเดี๋ยวไหนห้องมึงเพื่อนนอนห้องไหนนอนห้องไหนพาไปดูห้องหน่อย
น้องเขาน่ารัก นอนห้อง30เอ้ยห้อง302อะไรไม่รู้อะ 01
เฮ้ยมันมีเป็ดด้วยเพื่อนชอบใช่ปะเพื่อนชอบเป็ดปะ
เวลาอันเนี้ย ผมจะบอกนะคือตัวผมอะต้องพูดตรงๆว่ามาบ้านพักแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นน้ำแบบนี้เพราะว่าถ้ามีเป็ดอะผมจะไม่เล่น
ทำไม
มันมีประวัติ
ประวัติคือ
อยากฟังจริงเหรอ
ไม่สามารถเหรอ กูมีเอาไปกูมีคลิปด้วยแหละประวัติมัน
คือ มันร้ายแรง มันมีสาราจีนด้วย
เราเดิน
มีดูไหม
เอาดิไปดิ
มึงนำดิ
มึงนำ
มันมีสาราจีน
อะไรไปกันไปกับกู
แต่น่ากลัว
กูขนลุกเลยวะ
น่ากลัว
ดูเราดูดิ
มัน
ไม่ลองดูก่อนลองดู
เฮ้ยอีลุยกะลี่ไอ้เหี้ยแม่งชอบทำอย่างนี้เว้ย
โอเค
เฮ้ยมันชอบเล่นแบบเนี้ย ผมจะเล่าให้ฟังผมเคยมีแบบว่ารอบหนึ่งอ่ะกูมาบ้านพัก
อืม
แล้วกูเห็นนะเขาเอาพวกพระอะไรมาตั้งไว้อย่างเงี้ย
อืม
กูอยากแบบบางทีกูอยากถ่ายให้พี่บอยท่าพระจันทร์ดูอ่ะ
แล้วมึงจะเอาไปขายนะโอ้ยเหี้ย
แม่งเหมือนแล้วแบบพระแบบสวยด้วย
แล้วไหนห้องนอนเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
01
อ๋อห้องนี้ โอ้ ห้องดีนะเนี่ย
ไหนเออ
Surprise, motherfucker.
เข้าห้องกัน
ไอ้เหี้ย
เข้าห้องกัน
ไอ้เหี้ยอย่า อย่าอย่า
เฮ้ย
ไม่อันนี้จานอะไรนี่
ฮะ
จาน อันนี้จานอะไรเนี่ย
ไม่เอาไว้ทาแป้งทาอะไรไง
กินข้าวจาน
กินข้าวใช่
มันพวกไว้ทาน มันไม่กินข้าว อันนี้โอ้โหแต่ก็ห้องดีอยู่ห้องดี
อันเนี้ย ก็เต็ม10ก็บอกให้8ถ้ามีส่วนลดนะให้10
เออห้องดีห้องดี
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้11
แต่ถ้าจะดีกว่านี้ก็ผิดห้องเลย
อย่า
ผิดห้อง
มาไปดูห้องอื่น
เอ้ยเพื่อนกูถามจริงเวลากูจับแฟนมึงโกรธไหมเนี่ย
ไม่น้องกูไม่มามึงยังจะจับเมียกูอีกเหรอน้องกูไม่อยู่เนี่ยฮะมึงจะเอาอะไรนักหนา
ก็ดูดิเดินทีแบบโอ้โห
มานี่
แบบเดินอย่างเงี้ยโดนดูแต่งตัวดิ
ทำไมก็เขาแต่งตัวแบบนักบาสไงนักบาส
โอ้โหลองไปเดินในงานนั้นมึงไม่ไปว่ะ
ไม่เอากูไม่ไป เฮ้ย มันมีอะไรอีกเนี่ยอยากรู้เนี่ย
ก็มีแค่นี้แหละบ้านเนี่ยเฮ้ยนี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ซื้อมาฝาก
อ๋อ ไหนซื้ออะไรมาฝาก
เอออันนี้ของพี่เปา
พี่เปาอยู่ไหนพี่เปาถึงแล้วพี่เปาใกล้ถึงแล้ว
เออใกล้ถึงแล้วอันนี้ของพี่เปา
อันนี้ของพี่เปาเหรอ
เอออันนี้ของ
ซื้ออะไรฝากแค่เนี่ย อ๋อโฟเรโลลอเชอร์
ไม่รู้ว่า ไออันนี้ของหมึกวันเกิดไอ้หมึกมัน
อันนี้อะไรแพนโดล่า
เออไม่รู้อ่ะของไอ้หมึกมัน
อ๋อเดี๋ยวฝากไว้โอเค
อันนี้ของโจเพื่อน
ไม่ใช่โจพี่โจ
โจขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ถือไป
เร็ว
กูดูแต่งตัวดิ เคยสอนเมียบ้างไหมเนี่ยว่าแต่งตัวยังไงเนี่ย
ก็แต่งตัวสวยแต่งตัวน่ารัก
มึงลองถือกล้องดิอ่ะ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวกูถือให้ก็ได้มา
เนี่ยดูแต่งตัวดิครับ
อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวอันนี้ส
ทำไมเอ้ยเราจะบอกทำไมอ่ะ
ดิ นี่
ไม่เอา
โอ้โหดูดิดูแต่งรองเท้าดิ
ไม่เอา ไม่อันนี้ถุงเท้าคู่นี้นุกซื้อให้ด้วยนะ
นุกไหนอีกเนี่ย
นุ กมาลีไง
ไม่ใช่อ่ะไม่
นุกมาลีซื้อให้ นุกมาลีซื้อให้
โหแล้วดูใส่กางเกงดิ
ไม่มันเป็นกระโปรงแต่ว่ามันก็มีซับใน
ไหนดูซับในจริงไหมเนี่ย
พอแล้วมา
ไหนดูซับในไหม
ไม่ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้
แต่วันนี้ไม่ไป
เอาจริงๆมันไม่มีใครอยากมากระทืบมึงหรอก
มี
มันไม่มี
เพื่อน
ถ้าเขาเจอมึงเขาก็อยากพี่มาลีสวัสดีครับ
ไม่มึงเห็นงานพลุพัทยาไหมอันนี้ผมขอพูดนะครับคนที่อยู่ในพัทยาหรือว่าอะไรแต่ก่อนมีไปเที่ยวงานพลุมีแต่แบบโอ้โหแบบแต่งตัวแบบปกติกันแต่เดี๋ยวนี้มีแต่ทรงช่าง
ทำไมมึงกลัวเหรอ
โอ้โหรออะไรอะทรงช่างแบบไปงานพลุอะเต็มอะ
ไม่น้องๆเราเยอะ 40-50 คน
น้องๆมันยังกลัวเลย
ไม่มันตัวใหญ่มีแบบไอ้ฮงไอ้ฮาตัวใหญ่มันก็ช่วยได้
ไอ้ห้าผักแค่นี้ลงแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมทำอาหารตื่นมาเพื่อปลุกเพื่อนให้เพื่อนมากินข้าวเช้าแล้วดูฝีมือผม
นอนหรือยังเนี่ยไปดิดอะไรมาทำตอนเช้า
นอนแล้ว
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนครับ
รักนะ สวัสดีครับ